สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tenny Channel นะคะ เพื่อนๆเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ ว่าช่องค้นหาหรือ Search Google อันเนี้ยหายไปจากหน้าจอมือถือ แบบนี้ วิธีที่จะเรียกกลับคืนมาก็ง่ายๆค่ะ แค่แตะหน้าจอค้างไว้แบบนี้ แล้วพอมันขึ้นมาด้านล่างตรงนี้นะคะ ให้เราเลือกคำว่า Widget เสร็จแล้วก็ให้เราเลื่อนตรงลูกศรอันนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็ให้เรามาเลือกอันนี้ค้นหา เสร็จแล้วก็ให้เราลากไปตำแหน่งที่เราต้องการจะวางเลยค่ะ แบบนี้ เท่านี้เราก็จะได้ตัว Search Google มาตามเดิมแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ